สวัสดีครับผมโมเมรถสร้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาให้ดูนะครับผมติดตั้งคันเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นคันเกียร์นะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวก็ต้องให้มันยาวไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวตั้งพวงมาลัยปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะมาดัดตัวนี้ให้งอไปข้างหน้านิดนึงเพื่อหลบพวงมาลัยนะครับให้ดูดิ มือลิงครับมือลิงตัวหลังนะครับผม ติดตั้งประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาลองเข้าเกียร์ให้ดูนะครับผม ว่ามันจะง่ายไหมโอเคลองดูนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปลดเกียร์นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ว่างครับผม อีกทีนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปลดเกียร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ว่าง อีกทีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเกียร์นะครับผมปลดนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่งว่าง โอเคประมาณนี้นะครับผม สำหรับมือลิง ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ ติดตามอยู่นะครับผมถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม สำหรับ FC นะครับผมที่ติดตามก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ ท่านใดที่สนใจรถสร้างนะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 0882930366 นะครับผมโอเควันนี้โมเมรถสร้างไปแล้วครับสวัสดีครับ